ผมเอ็มร้าน Success Racing Shop นะครับวันนี้จะมารีวิวการติดตั้งเกจใน Mazda 2 นะครับผมเป็นตัว 1.5 นะครับ ดูในห้องเครื่องก่อนละกันในห้องเครื่อง จะใส่อะแดปเตอร์น้ำ อย่างดีนะครับอะแดปเตอร์น้ำเก็บสายกระดูกงูเรียบร้อยนะครับผม สายลมใช้เป็นสายซิลิโคนสีฟ้าของแซมโก้นะครับทนความร้อนสูงนะครับเก็บสายตามแนวสายเดิมหมดเลยนะครับเรียบร้อยมากนะครับ ดูหลังเกจนะครับ หลังเกจจะเป็นลิงก์เส้นเดียวยาว 25 เซนนะครับผมเหมือนของแท้นะครับสายดำด้านนะครับ โค้งเท่ากันทุกตัวนะครับผม เหมือนแท้มากนะครับคันนี้ใส่6ตัวนะครับ เหมือนสุดๆมองข้างหลังนี่มองไม่ออกนะครับว่าแท้ปลอมครับ ดูในรถนะครับ ในรถนะครับ Mazda 2นะครับคันนี้ ใส่6ตัว Defi 248S นะครับเป็นหน้ามืดนะครับหน้ามืดแท้นะครับไม่ใช่หน้าใสนะครับ ครับหน้ามืดตึ๊บนะครับผม หน้ามืด 100% ดูคารอนสตาร์ทนะครับ กวาดพร้อมกันทุกตัวนะครับผม ดูไฟเข็มนะครับไฟเข็ม สีไฟชัดเจนนะครับสว่างมากเหมือนแท้มากนะครับ เหมือนแท้ทุกตัวไฟฟ้า backlight นะครับ ชัดเจนมากนะครับผมนี่รีโมท3ปุ่มนะครับ รีโมท3ปุ่มเหมือนของแท้เลยนะครับ เหมือนแท้เดนะครับผม เกจเวลาเราเปิดไฟ หรี่หน้ามันจะ drop แสงลงนะครับดูนะครับ อย่างนี้คือต่อ dimmer นะครับถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะครับต่ออย่างนี้โอเคขึ้นครบนะครับคันนี้6ตัว วัดรอบขึ้นตรงนะครับ Mazda 2ไม่สั่นนะครับไม่สั่นไม่แกว่งนะครับ ขึ้นตรงมาก โอเคนะครับขึ้นตรงนะครับผม ผมจะมากดใช้รีโมทนะครับรีโมทสามารถเพิ่มลดแสงได้นะครับ เพิ่มลดแสงได้จากรีโมทเลยแบบของแท้ โอเคสามารถดู peak ได้นะครับ peak สูงสุด peak สูงสุดนะครับดูย้อนหลังได้ สามารถ record ได้นะครับ record คือบันทึกการทำงานของเกจนะครับตอนนี้ผม record อยู่นะครับ record เสร็จผมจะ play นะครับผม ผมจะ play นะ นี่ play นะครับ play ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับแต่เข็มขึ้นสังเกตเข็มนะครับเข็มกวาดขึ้นที่เราอัดไว้ตะกี้นะครับ เข็มขึ้นนะครับ บันทึกได้3นาทีเล่นซ้ำได้3นาทีเหมือนของแท้ทุกอย่างนะครับผม สามารถตั้ง warning ได้นะครับ ตั้ง warning ได้จากรีโมทเลย ตั้งได้ทุกตัวนะครับ ตั้งรอบคันนี้มาด้า2เอาสัก 5,000 ละกันเกียร์ธรรมดา โอเค นี่นะครับ 248S นะครับตัวใหม่ล่าสุด ไฟคมมาก วัดรอบขึ้นตรงนะครับ ตรงเป๊ะวัดรอบ ไม่สั่นไม่แกว่งนะครับ ดู step ดับกันบ้างนะครับ step ดับนะครับ ดับพร้อมกันทุกตัวนะครับมาด้า2นะครับใครสนใจอยากได้แบบนี้ติดต่อได้ที่ผมนะครับร้าน Success Racing Shop ครับ